ถึงเวลาแล้วครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้สารจับใบ และคนที่ใช้สารจับใบแบบผิดๆไม่เข้าใจสารจับใบ คิดว่าสารจับใบก็คือสารจับใบไม่สำคัญอะไร คุณกำลังเข้าใจผิด ชมคลิปนี้ คุณจะรู้ว่าสารจับใบที่ดีควรเป็นอย่างไร แต่ถ้าคุณใช้ B-Force จะเหลือเพียง 59 สตางค์ต่อ 1 ลิตร เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นถึงความเข้มข้นตรงนี้ เห็นไหมครับ มี B-Force เพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มีไฟฟ้าติดขึ้นมา เพราะข้างในนะครับประกอบไปด้วยประจุไฟฟ้า ซึ่งการเหนี่ยวนำสารต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ พร้อมสำหรับที่จะรับธาตุอาหารต่างๆ เข้าสู่ปากใบ ซึ่งมีเฉพาะใน B-Force เท่านั้น สารจับใบ B-Force เทคโนโลยีล่าสุด คุณรู้ไหมครับว่าสารเหนี่ยวนำที่อยู่ใน B-Force เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูทีละข้อ และสารจับใบที่ดีต้องเป็นยังไง คอยดูเลยครับ ข้อแรกเรามีการนำไฟฟ้า ปกติแล้วสารจับใบหลาย ๆ ยี่ห้อ จะใช้ตัวซิลิโคน และสารลดแรงตึงผิว และใช้พวกน้ำมันต่างๆ ซึ่งหลายครั้งนะครับ หลายยี่ห้อก็มีปัญหาเรื่องการอุดปากใบทำให้พืชคายน้ำไม่ได้ทำให้พืชไม่สามารถกินปุ๋ยได้ เทคโนโลยีล่าสุดของ B-Force คือการนำไฟฟ้ามาทดสอบง่ายๆเลยครับ นี่นะครับ ตรงหน้าผมนี้นะครับ ผมจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับ ผมยกตัวอย่างสารจับใบ 4 ยี่ห้อนะครับ มี B-Force และสารจับใบที่ราคาหลากหลายกันไปนะครับ ผมจะลองเอาเครื่องทดสอบการนำไฟฟ้าตัวนี้นะครับ จุ่มไปแต่ละอันนะครับ เรามาดูกันเลยว่าแต่ละตัวมีไฟติดหรือเปล่านะครับ เรามาดูการนำไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับ มี B-Force เพียงยี่ห้อเดียวเท่านั้นนะครับ ที่มีไฟฟ้าติดขึ้นมา เพราะข้างในนะครับประกอบไปด้วยประจุไฟฟ้า ซึ่งการเหนี่ยวนำสารต่างๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ พร้อมสำหรับที่จะรับธาตุอาหารต่างๆ เข้าสู่ปากใบ ซึ่งมีเฉพาะใน B-Force เท่านั้น สังเกตของยี่ห้ออื่นนะครับ ไฟไม่ติดเลย หรือถ้าติดนะครับจะติดน้อยมากที่ติดขึ้นมานะครับ เพราะตัวนี้มีน้ำเป็นตัวนำพาทำให้เกิดการนำไฟฟ้าได้น้อย แต่ถ้าเป็นสารนำพาของ B-Force ครับจะสว่างกว่า สารนำพาตัวนี้จะมีทั้งประจุบวกและประจุลบในตัวทำให้การนำไฟฟ้านั้นเห็นชัด ซึ่งสารจับใบยี่ห้ออื่นไม่มีครับ ข้อต่อไปในเรื่องของการแพร่กระจาย สังเกตดูนะครับว่า B-Force มีคุณสมบัติการเกาะติดมีสารเหนี่ยวนำอยู่ใน B-Force แล้ว คุณสมบัติพื้นฐานคือการกระจาย เพื่อแทรกซึมทุกจุดของใบพืชและแมลง ไม่ว่าแมลงที่แอบอยู่ตามซอก การแพร่กระจายไวกว่ายี่ห้ออื่นแบบนี้นะครับ เวลาฉีดพ่นสามารถแพร่ได้อย่างรวดเร็ว พืชได้กินเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะฉีดพืชที่มีใบป้องกัน อย่างเช่นใบบอนหรือผิวมะละกอ หรือผิวผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกแมลงหรือแมลงต่างๆ ที่มีเกราะป้องกัน ก็สามารถแพร่กระจายได้เป็นอย่างดีครับ 3. เกาะติดแน่นเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของสารจับใบที่ต้องมี พืชนะครับจะคายน้ำช่วงเวลา 6 โมงถึงเที่ยง ดังนั้นถ้าคุณฉีดแล้วถ้าเลยช่วงนี้ไปก็ซึมเข้าปากใบได้ครับ เพราะถ้าฉีดแล้วพืชคายน้ำสารที่เกาะอยู่ที่ปากใบ ก็จะดูดซึมเข้าใบพืช จะดูดกลิ่นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะฉีดช่วงเวลา 6 โมงถึงเที่ยง หรือหลังเที่ยงไปแล้ว ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ และที่สำคัญมันจะมีปุ๋ยยาจำนวนน้อยมากที่จะร่วงหล่นมาข้างล่าง แต่ถ้าไม่ใช้สารจับใบ B-Force รับรองครับ ปุ๋ยยาพวกนั้นร่วงหล่นหมดแน่นอน ดังนั้นถ้าไม่เกาะติดสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะร่วงหมด และสุดท้ายก็จะเสียหายเสียต้นทุนครับ 4. สามารถดูดซึมแห้งเร็ว ตัวนี้นอกจากไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ถ้าหลายยี่ห้อก็จะใช้ตัวแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นฉีดพ่นไปแล้วคิดว่าแอลกอฮอล์จะระเหยไปจริงๆ ไม่ใช่เลยครับ แอลกอฮอล์มันแห้ง เพราะว่ามันโดนอากาศ คุณอาจจะโดนหลอกได้ว่ามันดูดซึมเร็ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แต่ B-Force ตัวนี้นะครับไม่มีแอลกอฮอล์เวลาฉีดแล้วดูดซึมเร็วภายในไม่กี่นาที ที่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะเทคโนโลยีการเหนี่ยวนำที่มีในเฉพาะ B-Force เท่านั้น ที่บอกไว้ข้างต้นว่ามีทั้งประจุบวกและประจุลบในตัวของมัน ดังนั้นเมื่อฉีดพ่นทางใบ จะเกาะติดแน่นและแพร่กระจายได้ดี ตัวนี้จะเป็นตัวนำพาเข้าปากใบได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเทคโนโลยีการนำพาตัวนี้ที่มีทั้งประจุบวกและประจุลบ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเอาปุ๋ยน้ำฮอร์โมนพืช อะไรก็แล้วแต่มาฉีดพ่นตรงนี้ หรือว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นธาตุที่เป็นประจุบวก เช่นแมกนีเซียม แคลเซียม หรือจะเป็นประจุลบ เช่นโบรอน หรืออื่นๆ ซึ่ง B-Force นะครับจะมีลักษณะโมเลกุลเดี่ยว ดังนั้นตัวนี้จะทำให้ไม่เป็นประจุและสามารถนำพาอาหารเข้าในปากใบได้ดี โดยความเข้มข้นที่ต่างกัน แต่ถ้าคุณไม่ผสม B-Force สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเป็นประจุบวก ประจุบวกจะไปอุดบริเวณปากใบ เพราะใบพืชมีประจุเป็นลบ เมื่อประจุบวกไปเกาะแล้ว ก็จะติดบริเวณนั้นและส่วนที่เหลือ ก็จะทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เมื่อเวลาคุณฉีดแคลเซียมกับโบรอนที่อยู่ในขวดเดียวกัน ซึ่งแคลเซียมเป็นประจุบวก โบรอนเป็นประจุลบ ดังนั้นแคลเซียมตัวนี้จะเข้าไปได้แค่บางส่วน ที่เหลือจะเกาะอยู่ตรงปากใบ และเกิดผลึกรวมถึงแมกนีเซียมจะกลายเป็นแมกนีเซียมออกไซด์ซึ่งออกไซด์ตัวนี้จะดูดรับแสงได้ดีทำร้ายใบพืช ส่วนธาตุอาหารที่เป็นประจุลบไม่ว่าจะเป็นโบรอน คลอรีน หรือเป็นตัวฟอสฟอรัสที่อยู่ในรูปของประจุลบ ซึ่งตัวนี้จะเข้าปากใบได้ลำบากมาก เพราะปากใบเป็นประจุลบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ ว่าถ้าคุณอยากให้พืชออกดอกผสมเกสรดี โดยการใส่ฟอสฟอรัสเข้าไป นั่นแปลว่าฟอสฟอรัสที่อยู่ในรูปของประจุลบ มันจะถูกผลักออกมาหมด ดังนั้นถ้าคุณไม่ใส่ตัว B-Force เข้าไป มันก็ไม่สามารถกินได้ ด้วยเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ จึงทำให้การดูดซึมเป็นไปได้อย่างรวดเร็วที่มีในเฉพาะ B-Force เท่านั้น ข้อนี้สำคัญมากนะครับ นั่นก็คือ B-Force ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สารจับใบทั่วไปใส่แอลกอฮอล์แล้วบอกว่าดูดซึมเร็ว จริงๆแล้วไม่ใช่ มันคือการที่แอลกอฮอล์ระเหยสำคัญมากมันจะชะล้างบริเวณผิวใบ ทำให้ลิกนินที่อยู่บริเวณผิวใบ หรือขนต่างๆที่ปกป้องสิ่งต่างๆ หรือจะทำอันตรายได้นั้นหายไป จึงทำให้พืชเกิดภาวะชะงักงัน เมื่อฉีดพ่นไป จึงทำให้เกิดการชะงักการเจริญเติบโตได้ และที่สำคัญแอลกอฮอล์นี่เองนะครับ จะทำให้ฤทธิ์ยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยฮอร์โมน หรือน้ำหมักอินทรีย์ จุลินทรีย์ต่างๆ รวมถึงยาต่างๆ ด้วยฤทธิ์จะลดลงทันทีเกิน 50% เพราะตัวแอลกอฮอล์ตัวนี้แหละครับ ดังนั้นถ้าสังเกตง่ายๆ คือ ถ้าคุณใช้สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์ฉีดพ่นไป มันจะได้ผลไม่ดี และทำลายฤทธิ์ยา ฤทธิ์ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนต่างๆ โดยเฉพาะจุลินทรีย์ต่างๆ จะโดนทำลายไปเกือบหมดครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เข้มข้นมาก เพราะดูนะครับ นี่ผมเทให้ดูนะฮะ เทออกมาเพียงเท่านี้นะครับ 10 ซีซีสามารถผสมน้ำได้ถึง 200 ลิตร เห็นผลไหมครับ ด้วยความเข้มข้นตรงนี้ และสุดท้ายนะครับ ช่วยประหยัดกว่า เรามาคำนวณราคากันนะครับ ถ้าเทียบกับสารจับใบทั่วไป ที่ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 250 บาท ส่วนใหญ่จะผสมน้ำได้ 4,000 ลิตร จะตกอยู่ที่ราคา 65 สตางค์ต่อ 1 ลิตร ที่คุณใช้ผสมยาและปุ๋ยต่างๆ แต่ถ้าคุณใช้ B-Force จะเหลือเพียง 59 สตางค์ต่อ 1 ลิตร เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นถึงความเข้มข้นตรงนี้ จึงผสมน้ำได้มากกว่า 15,000 ลิตร จึงทำให้คุณประหยัดมากกว่า แต่ที่สำคัญนอกจากต้นทุนจะต่ำกว่าแล้ว คุณจะได้เทคโนโลยีการเหนี่ยวนำและการนำพา ไม่ว่าจะเป็นการนำไฟฟ้า มีอนุภาคที่มีบวกลบในตัวเดียวกัน ที่นำพาที่ดูดซึมให้เร็วขึ้น คุณเห็นข้อดีหรือยังครับ แต่ที่สำคัญเทคโนโลยีการเหนี่ยวนำการเกาะติดการแพร่กระจายนี่เอง จึงทำให้ปุ๋ยที่คุณฉีดพ่นลงไปจะเกาะติดดูดซึมได้เร็ว จึงประหยัดปุ๋ยได้ถึง 50% เพราะมันร่วงได้น้อยมาก หรือไม่ร่วงเลย และที่สำคัญยังสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว หลายท่านนะครับฟังมาถึงตรงนี้แต่ก็ยังไม่มั่นใจที่จะใช้ B-Force วันนี้ผมพามาดูรีวิวค้าที่เคยใช้ B-Force เลยครับ เจ้านี้นะครับคือเจ้าของสวนทุเรียนมากกว่า 200 ไร่ หรือประมาณ 6,000 ต้นที่จังหวัดจันทบุรี มีปัญหาดอกร่วงผลร่วง ใช้แคลเซียมโบรอนเข้าไปแล้วครับ แล้วก็เช็คดูว่าเป็นอัตราส่วนแคลเซียมโบรอน 4 ต่อ 1 ซึ่งถูกต้องครับ ถูกต้องทุกอย่างก็เกิดคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น ผมนะครับจึงได้สอบถามลูกค้าไปว่า ใช้สารจับใบอะไร เขาบอกว่าใช้สารจับใบทั่วไปตามท้องตลาด ที่ราคาอยู่ที่ประมาณ 490-500 บาท ผมก็เลยทดสอบจุ่มน้ำดูครับ ปรากฏว่าตัวนี้น้ำขุ่นมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม ดังนั้น ผมก็เลยบอกให้เลิกใช้ครับ เพราะแอลกอฮอล์ตัวนี้ไปตัดฤทธิ์ของตัวแคลเซียมโบรอน มันออกฤทธิ์ไม่ได้ และที่สำคัญทำให้พืชชะงัก ผมเลยให้ใช้ B-Force นะครับในถัง 200 ลิตร ใส่ไปแค่ 10 ซีซีเท่านั้น ผสมฉีดพ่นเข้าไปจากปีที่แล้วเทียบกับปีนี้ ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ดอกนะครับเกือบ 100% ไม่มีร่วงเลย ผลผลิตไม่มีร่วงเลย ขยายผลนะครับดีมาก เพราะว่าตัวแคลเซียมโบรอนเนี่ยทำงานได้ดี ในตัว B-Force ที่มีตัวนำพา และก็มีประจุบวกและประจุลบในตัวของตัวเองนะครับ ประจุบวกเนี่ยช่วยจับตัวโบรอน และประจุลบช่วยไปจับแคลเซียม และพาเข้าไปในปากใบ และที่สำคัญครับช่วยดูดซึมเร็ว ถ้าไม่ใช้ B-Force ตัวโบรอนจะไม่เกาะใบนะครับ เพราะเป็นประจุลบก็จะผลักออกกัน เพราะใบพืชนะครับมีประจุลบ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ 6,000 ต้นเนี่ยกำไรขั้นต่ำนะครับต้นละ 10,000 บาทกำไรอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านถึง 6 ล้านกว่าบาท ที่ได้อย่างนี้นะครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเขาไม่ขาดทุนตรงปุ๋ยนี่เยอะครับ ใช้ปุ๋ยราคาแพงใช้ยาต่างๆ ราคาแพงมาก แต่พอใช้ B-Force นะครับลดต้นทุน ลดปุ๋ย ลดต้นทุนยาสารที่ฉีดพ่นดูดซึมได้ดี นี่ไงครับ จึงทำให้ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้กำไรมากกว่า 6 ล้าน ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ผลไม่ร่วงเลยดอกเยอะมากครับ ผสมเกสรดีมากๆ ใช้ตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เริ่มบำรุง ตั้งแต่เริ่มสะสมอาหารจนวันนี้นะครับเฮียบอกว่าปีนี้แน่นอนไม่ต่ำกว่า 8 ล้านครับ ยังไม่สะใจกันใช่ไหมครับ นี่นะครับเฮียคนนี้เป็นเถ้าแก่มันสำปะหลัง ผลผลิตต่อปีนะครับทำมาตลอดเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-7 ตันต่อไร่ ปัญหามันก็คือพันธุ์น้องแบมตัวนี้นะครับ ปกติแล้วมันต้องได้มากกว่านี้สิ ใช่ครับ มันต้องได้ประมาณ 9-10 ตันต่อไร่ ก็เลยโทรมาคุยกันเลยครับ เราก็มีนักวิชาการนะครับไปตรวจสอบดู ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกอย่างดีหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบรากดีหมดเลยครับ แต่เสียงเดียวคือน้ำหนักมันไม่ได้ เพราะเราไปดูที่หัวนะครับ หัวมันเล็ก ก็เลยสอบถามขั้นตอนการปลูกนะครับ ปลูกยังไง ขั้นตอนเป็นยังไง สรุปนะครับ ขั้นตอนการปลูกปกติเลยครับ แต่สุดท้ายสิ่งที่เราจับได้ก็คือช่วงเวลาที่มันจะลงหัวนะครับ ทุกคนต้องใช้ตัวที่เรียกว่าสารลงหัว เพื่อให้อาหารจากใบแล้วไปที่หัว เพื่อให้รากเปลี่ยนเป็นหัว ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่ปัญหาก็คือเขาใส่ตัว 0060 และปุ๋ย 0060 นะครับ ซึ่งมีโพแทสเซียมเยอะ แต่หลังจากฉีดแล้วปกติมันจะต้องสลดนิดหน่อย ใบจะต้องเหลือง เพราะมันต้องไล่อาหารจากใบลงมาที่รากนะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่เราไปดูแล้ว มันไม่สลดเลยครับ ใบมันยังเขียวอยู่เลยครับ ดูสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสารจับใบที่เขาใช้ครับ เหมือนเดิมเลย เป็นสารจับใบธรรมดาที่ไม่มีฤทธิ์แพร่กระจาย ไม่มีฤทธิ์เกาะติดแน่น เพราะฉะนั้นฉีดไปแล้วเนี่ยเหมือนไม่ได้ฉีดครับ เพราะมันร่วงลงดินหมด เฮียเขาก็ไม่เชื่อครับ ปีนี้เขาก็เลยลองเอา B-Force เนี่ย แต่เขาขอลองอย่างละครึ่ง แปลงหนึ่งใช้ B-Force อีกแปลงหนึ่งเขาใช้อันเดิมของเขาครับ อย่างละ 50 ไร่ ตอนช่วงลงหัวนะครับ ขอฉีดครั้งเดียวก่อน ครั้งนี้นะครับใช้ B-Force แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวอะไรพิเศษกว่ากันเลยนะครับ ใช้สารตัวเดียวกันเลย ปรากฏว่าตอนนี้เฮียบอกว่าเสียดายมาก อีก 50 ไร่ที่ไม่ได้ใช้ B-Force เนี่ยเพราะว่าแปลงที่เขาฉีด B-Force นะครับน้ำหนักไปถึง 8 ตันต่อไร่ แต่ที่ไม่ฉีดครับอยู่ประมาณ 6 ตันต่อไร่เหมือนเดิมนะครับและดูคุณภาพหัวเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ เฮียส่งมาให้ดูหูทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยครับเคสสุดท้ายนะครับเคสนี้สำหรับในนาข้าวปกติแล้วนะครับที่กลัวก็คือในเรื่องของโรครากดำพวกเชื้อราต่างๆปกติแล้วเกษตรกรจะใช้ตัวเฮกซาโคโนโซลนะครับในการฉีดพ่นเพื่อป้องกันเชื้อราพวกนี้เชื้อราพวกนี้จะทำให้พืชนะครับต้นโทรมและผลผลิตไม่ได้ที่สำคัญเชื้อราบางตัวก็ทำให้เป็นโรครากดำก่อนหน้านี้นะครับเฮียเขาก็ใช้พวกเฮกซาโคโนโซลนะครับฉีดเข้าไปและใช้สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์เราเช็คแล้วนะครับแอลกอฮอล์เนี่ยเช็คง่ายๆเลยลองเอาสารจับใบนะครับใส่น้ำแล้วคนๆดูนะครับถ้าขุ่นเนี่ยแปลว่ามีแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับจะทำลายฤทธิ์ยาเห็นๆเลยให้ฤทธิ์ยาคุณดีแค่ไหนแพงแค่ไหนนะครับแต่ถ้าเจอสารจับใบที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยหายไปเกินครึ่งแน่นอนแต่ถ้าเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับไม่ต้องห่วงหายหมดเลย 100% ไม่มีประโยชน์ครับดังนั้นต้องระวังปีนี้นะครับเฮียคนนี้ใช้สารจับใบ B-Force ผสมฉีดเข้าไปครับเฮียเขาไปนั่งจ้องเลยครับว่ามันดียังไงปรากฏว่าเฮียแกร้องโวยวายเลยครับเฮ้ยหยดแล้วฉีดลงไปเลยครับมันวิ่งทั่วใบเลยครับตามซอกตามอะไรเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับแมลงมันยังบินหนีเลยครับแสดงว่ายาเนี่ยมันสามารถแทรกซึมไปทุกซอกทุกมุมเล็กๆน้อยๆเข้าไปได้หมดเลยครับตัวเฮกซาโคโนโซลตัวนี้นะครับนอกจากฆ่าเชื้อราแล้ว ยังซึมเข้าไปทุกส่วนเลยแล้วก็ป้องกันปรากฏว่าดึงรากขึ้นมานะครับหลังจากฉีดพ่นในแปลงก่อนเก็บเกี่ยวนะครับในช่วงข้าวตั้งท้องปรากฏว่าไม่มีรากดำเลยรากขาวจั๊วสุดท้ายนะครับไม่มีปัญหาเรื่องรากดำและเชื้อราอีกเลยแต่ปัญหาก็คือ ข้างแปลงครับมาถามว่าทำไม เขาเป็นและเฮียไม่เป็นเพราะว่าปลูกใกล้ๆกันใช่ไหมครับแต่ของเฮียไม่เป็นรู้ไหมครับเฮียแกทำไงเฮียแกเงียบเลยครับแต่เราไม่เงียบครับเรามีข่าวดีเราต้องบอกครับนั่นก็คือสุดยอดตัวช่วยตัวนี้นะครับสารจับใบนวัตกรรมล่าสุด B-Force ที่ผสมเทคโนโลยีสารเหนี่ยวนำสารนำพาไม่ว่าจะฉีดปุ๋ยน้ำฮอร์โมนฉีดยาต่างๆนะครับจะเสริมฤทธิ์ได้ดีอย่างมากครับ